สสวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ จะมาแนะนำเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ แต่ประสิทธิภาพสุดยอดเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ NITA นะครับ Slug XL หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ นี่เลย ตัวนี้สเปคเบื้องต้นคือมันเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ วัน ดี นะครับ มีสาย ก็คือเอาสายเสียบคอมพิวเตอร์นะครับ ความเร็วในการอ่าน สามร้อย scan rate นะครับ อ่านบาร์โค้ดเล็กๆ ได้สูงสุด สาม มิล ถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมายิงบาร์โค้ดให้ดูนะครับ ก็จะหาบาร์โค้ดที่พอจะหาได้ยิงโชว์เลยนะครับ อ่าเริ่มเลยจากบาร์โค้ด test chart นะครับ เดี๋ยวจะยิงจากไอตัวนี้ครับ ความจาง นี่จาง อ่าเริ่มเลย ผมยิงใส่ Notepad นะครับบนคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มจากจางที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยิงได้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สบายเลยครับ อ่านเร็วด้วย อ่านง่ายด้วย ครับ แล้วก็เป็นความละเอียดนะครับของบาร์โค้ด นี่เล็กสุดๆเลยครับที่ สาม มิล มันจะละเอียดมากๆเลยนะ แล้วก็ สี่ ห้า สิบ เไล่ไป ก็คือเล็กไปใหญ่นั่นแหละครับ สาม มิล โอ้โห อ่านได้นะครับ ง่ายมากๆเลย สี่ มิล ห้า สิบ มิล สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นบาร์โค้ดที่แปลกๆนะครับ เริ่มหมึกบิดเบี้ยวโดนขูดอะไรพวกนี้นะฮะ เริ่มจากอะไรเริ่มหมึก โห สบายครับ นี่ครับ เบี้ยว เลอะน้ำ แหว่งแหว่งอ่านได้นะครับ ต่อไปก็มาเป็นบาร์โค้ดทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นประเภทต่างๆ อี เอ เอ็น สิบสาม ยู พี ซี เอ บาร์โค้ดยาวๆ ตัวนี้ยาว สิบห้า เซนติเมตรนะครับ อ่ะ เริ่มเลย อี เอ เอ็น หนึ่งสาม ยู พี ซี เอ ตัวนี้โค้ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยาว สิบห้า เซน อี เอ เอ็น แปด แล้วก็ อ่า Interleave สอง of ห้า นะครับ โค้ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โค้ด เก้าสาม โค้ด สามเก้า ส่วนด้านล่างนี้เป็น ทู ดี อ่านไม่ได้นะครับ มันเป็นมาดีก็จะไปอ่าน ทู ดี ไม่ได้ครับ เรื่องปกติแล้ว อ่ามาเป็นบาร์โค้ดทั่วไปบ้างนะครับ บนเครื่องเขียน ยาหม่อง อ่า เทโซพาร์นะครับ น้ำส้มสายชู น้ำเกลือนะครับ นี่ก็ป๋องไอ้พวกผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับ สบายอ่านเร็วสุดๆเลยนะครับ อันนี้ยาทาน้ำขาวนะครับ โอ้สบายครับ อืม นี่กล่องอะไรก็ไม่รู้ครับ เอามา มีบาร์โค้ดมาผม test ให้ดูหมดเลยครับ อันนี้กล่องไม้จิ้มฟันที่มันโค้งนะครับ ดูอ่านง่ายสุดๆเลย ขนม สาหร่ายนะครับ อันนี้มันจะมีความเงาด้วยนะ โอ้โห สบายมากๆเลย อ่าเดี๋ยวดูมาดูบาร์โค้ดรูปแบบอื่นบ้าง อันนี้บาร์โค้ดสีสีนะครับ สีส้ม ไม่ได้นะครับ อ่านบาร์โค้ดสีส้มไม่ได้ อ่ะไป อันนี้แบบเงาๆนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นของคอนเกต สบาย สีเขียว บาร์โค้ดดำเป็นพื้นเหลืองนะครับ อืมอ่านได้ครับ แต่ก็มี อ่า ได้สบายครับ ต่อไปบาร์โค้ด บาร์โค้ดลังนั่นเอง นี่ โห สบายเลยครับ แล้วก็เลขครบนะครับ บาร์โค้ดลัง บางเครื่องอ่านไปเลขไม่ครบก็มีนะครับ อ่านี่ลัง เหลือหมึก ลังครับ ลังมีเยอะเลยฮะ ไอ้พวกลังเนี่ย ลูกค้าส่งมาให้เป็นตัวอย่างทั้งนั้นเลยครับ ลังสีน้ำตาลครับ มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ คือบางทีเราอ่านใกล้ๆอ่านไม่ได้ เราต้องถอยมานิดนึง นี่ อ่านง่ายเลย อันนี้ลังซีดจางเลยนะครับ โอ้สบาย นี่ลังใหญ่ สีน้ำเงินโอ้เยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับ อันนี้ลังอะไรกล่องทั่วไปเลยครับ ต่อไปไปดูพวก บิลค่าไฟค่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ อันนี้เป็นของทหารไทยครับ โอ้ง่ายมาก
ผมแป๊บนึง
ออมทรัพย์ครับเอ้ย
ตัวนี้
ไม่ใช่ อ่านี้ออมสินครับ ธนาคารออมสิน
หืม
อ่านได้ครับ แล้วก็ True
อันนี้เป็นของผู้หญิง เซ็งเลย
True อ่านได้ครับ True
แย่งเลยของผู้หญิง อันอันนั้นส่งให้พี่โอไปแล้ว
นี่ แล้วก็อาจจะมียืดเข้ายืดออกบ้างนะครับ แต่ว่ามันอ่านได้แน่นอน ต่อมาเป็น อ่า บนบาร์โค้ดที่เป็นบนผ้าบนฉลากเสื้อผ้านะครับ ปกคออ่านได้ครับ แล้วก็เป็น นี่บนบนบิลเอ้ย
อันนี้เรา จะเล่า
บนใบเสร็จ
มันมีซ้อน
ในเซเว่นอะไรพวกนี้ครับ เขามีบาร์โค้ดมา
ไหนบ้าง
นี่ครับ อันนี้ซีดเลยนะ มันก็ยังอ่านได้นะครับ แล้วก็เป็นบนฟอยล์นะครับ บาร์โค้ดยาวๆบนฟอยล์เงาๆ
เสร็จแม่งเลยเฮ้ย
อ่านได้ อ่านได้ อ่านได้
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
ต่อไปเป็นพวก
ค่อยมาเอา
ไปรษณีย์พวกขนส่งต่างๆครับ ไปรษณีย์ไทย
ครับผม
ไปรษณีย์ไทยสองแบบนะครับ อันนี้เป็นพวกขนส่งคือ อาร์ ที เอ็น ที อ่านได้ Lazada สบาย นี้ Lazada บนบนที่ปริ้นออกมา บน เอ สี่ นะครับ อ่านได้ทุกอันเลย อันนี้เป็นขนส่งจากต่างประเทศนะครับ จากฮ่องกง อืม อ่านได้อีกแล้ว ต่อไปเป็นค่าไฟบ้าง ค่าไฟนี่ปราบเซียนเลยนะฮะ ค่าไฟ การไฟฟ้านครหลวงก่อน โอเค มีหลายใบ อ่ะ มาวางไว้ ยิง เป็นไงบ้างค่าไฟ เอ้า อ่านได้นะฮะ นี่มีหลายอัน อืม นี่อ่านได้นะ สี่อัน สี่ห้าบิน โห สบายครับ ต่อไปเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ ดู ดู ดูบาร์โค้ด ยิง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอ่านไม่ได้นะครับ อันนี้ถ้าใครจะไปอ่านบาร์โค้ด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่แนะนำ อ่านไม่ได้จริงๆ แล้วก็สุดท้ายเลยบนโทรศัพท์ อืม บนจอมือถือนะครับ อ่านไม่ได้นะครับ อ่า เราจะซื้อเครื่องอ่านเลเซอร์ไปยิงบนโทรศัพท์เนี่ยอ่านไม่ได้นะครับ ไม่ต้อง ต้องเป็น ซี ซี ดี หรือว่าเป็น ทู ดี ไปเลยนะครับ อ่านไม่ได้ อ่า ก็สำหรับรุ่นนี้ก็อย่างที่ test ไปนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ ESS SYNTECH ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ครับ ขอบคุณครับ